สิ่งที่ คุณมองข้ามแล้วก็คุณไม่รู้ แต่รันรู้เพราะอะไร เพราะรัน รู้เรื่องพลังงาน รันจับได้ทุกคำพูดที่คุณพูดออกมาทุก อักษรที่คุณพิมพ์มาเซ็งท้อแล้วค่ะ ท้อมากค่ะ อารมณ์แบบนี้ ท้อค่ะ ห่อเหี่ยว เบื่อ คิดว่าคงจะไม่มีแล้วแฟนชาตินี้ ท้อ อารมณ์แบบนี้อารมณ์ไหนคะนี่คืออารมณ์อะไรคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์แบบนี้รู้สึกแบบนี้ คุณจะเจอแล้วเจออีกเจอซ้ำๆเดิมๆแล้วคุณก็จะแพ้ไปในที่สุด จะแพ้ไปในที่สุดจะ หยุดไปเองเพราะหมดพลัง เพราะอะไรเพราะมีแต่คนมาดูดยิ่งเราก็ไม่มีพลังดีอยู่แล้ว ก็ไปเจอแต่ไอ้อะไรไม่รู้ก็มาดูดพลังคุณหมดหมดแรงไม่มีแรงเดินทานหมดจบตายอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นเลย หลายๆคนเป็นอย่างนี้เวลาเข้ามาหารันแล้วก็จะ ส่งพลังให้เพิ่มพลังให้ พูดให้กำลังใจโอ้ คุณเข้าใจไหมคะสิ่งที่รันพูดไปมันเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเขาอะ โอ้ยพี่ไม่ต้องท้อนะต้องเริ่มใหม่นะแล้วทำแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะ พอพูดรันพูดไปส่งพลังงานบวกให้เขาไปพูดบวกบวก เขา โอเค เขารับรู้ถึงพลังงานที่เราส่งให้เขาอะพลังงานคำพูดบวกบวก ที่เราส่งให้เขาเป็นพลังงานดี พอเขารับรู้ เขาก็รู้สึกว่าโอเค พี่จะเริ่มใหม่โอเคหนูจะเริ่มใหม่ค่ะหนูจะเริ่มใหม่ต่อไปนี้หนูจะไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วต่อไปนี้หนูจะไม่คิดแบบนั้นอีกแล้ว เปลี่ยนด่วนค่ะ เปลี่ยนพลังงานด่วน รู้สึกอยู่แบบนี้10 ปีก็ไม่ได้ ถ้าคุณยังรู้สึกอยู่แบบนี้รู้สึกตัวเองต่ำรู้สึกตัวเองไม่มีค่า ถ้ายังรู้สึกอยู่แบบนี้10 ปีก็ยังไม่ได้ เห็นมาเยอะแล้ว ถึงได้ก็ได้ไม่ดี แบบที่เราไม่ต้องการเพราะอะไรเพราะเราพอเราโหยหามากเราจะรีบคว้าใครเข้ามากูคว้าไว้ก่อน นี่คือความรู้สึก ของคนโหยหา คนขาดแคลน คนมีพลังงานลบรู้อะไรเข้ามากูคว้าไว้ก่อนผลสุดท้ายก็ไม่ใช่ ไปปรับเปลี่ยนด่วน เพราะคุณยังต้อง train จิตคุณน่ะ ต้อง train สมองต้อง train ตัวเองอะค่ะ ให้คุณเชื่อให้ได้ว่าคุณเนี่ยมีคุณค่าก่อน เชื่อให้ได้ว่าคุณเนี่ยมีคุณค่าก่อน train มันทุกวัน พูดมันทุกวัน พูดอะไรคะ train ยังไงคะ <laughs> หลายๆคนก็ไม่รู้อีก ก็ train ด้วยการใส่พลังงานบวกให้ตัวเองใส่พลังงานดีๆให้ตัวเอง พูดให้ตัวเองรู้สึกสูงรู้สึกมีค่าน่ะ อย่างที่บอกใครเข้ามาแล้วทักไปไม่ทักกลับ อุตส่าห์ชอบ ทักไปอ่านมั่งไม่อ่านมั่ง คิดเลยไม่ต้องไปนั่ง อีกแล้วไม่ต้องไปนั่งแบบนี้ให้พูดเลย ตาไม่มีแวว ฝรั่งคนนี้ตาไม่มีแววเลย มองข้ามเพชรซะงั้น ให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเพชรเม็ดงาม เป็นเพชรเม็ดงามค่ะทุกคน คุณทุกคนเป็นเพชรเม็ดงามถ้าตอนนี้ยังเป็นเพชรที่เม็ดไม่งามหรือเป็นเพชรที่ไม่มีแสงประกายระยิบระยับสวยไปเตะตาใครเนี่ย เจียระไนมันค่ะ ต้องถามพี่เบนเจียระไนเพชรทำไง <laughs> เจียระไนเพชรทำไงคะพี่เบนเจียระไนเพชรทำไง ถึงวันนี้คุณเป็นเพชรที่ไม่มีแสงประกายแวบวาวแล้วก็ไปเตะตาใครคุณสามารถเจียระไนตัวเองได้ค่ะเจียให้ตัวเองเป็นเพชรเม็ดงามขึ้นมาได้ ทุกคนทำได้ แต่สิ่งที่ จะต้องทำเนี่ยคุณต้องมีวินัยกับตัวเองคุณต้อง จริงจังอ่ะต้องจริงจังอ่ะ จริงจังกับการลงมือทำอ่ะ ลงมือทำอะไรคะ <laughs> ถามตลอด ก็ลงมือทำ ด้วยการพูดออกมา คิดมันรู้สึกมันว่าฉันคือเพชรเม็ดงาม ใครที่เข้ามาแบบ ด้อยๆมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ฉันนะ ฉันมันต้องเพชรเท่านั้นน่ะ รู้สึกแบบนี้ได้ไหมอ่ะ รู้สึกได้ไหม ให้รู้สึกแบบนี้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่คุณยังรู้สึกด้อยยังรู้สึกต่ำต้อยเรียกราดกระดินแบบเนี้ย ยังเป็นแบบนี้ต่อไปอีกนาน สิ่งที่ช่วยคุณได้คือเปลี่ยนคำพูดสมัย พลังงานตัวเองต้องดีค่ะ เพราะฉะนั้นพลังคำพูด เวลาคุณจะเทรนจิตตัวเองอ่ะ คุณต้องพูดก่อนนอน ดีที่สุด ถ้ากลางวันเราจะใช้จิตสำนึกกลางคืน ก่อนที่เราจะหลับนะโอ้โหมันตื่นมาทำงาน เราเห็นภาพอะไรเราโปรแกรมอะไรเข้าไปเราคิดอะไร สิ่งนั้นมันจะถูกดึงดูดมาหาคุณถ้าคุณคิดซ้ำๆทุกๆคืน นี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะไม่ได้โม้นะ มันเป็นผลวิจัยจากที่เขาทดลองมาแล้ว มันมีในหนังสือสิ่งดีๆอะไรก็ได้ที่เราเห็นภาพอะไรก็ได้ที่เราพูดออกไป มันเชื่อว่า มันเกิดขึ้นจริง 100% เลยแล้วนี่แหละผลลัพธ์มันจะเกิดกับคนที่เชื่อแบบ 100% ถ้าคุณบอก นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้สักที คุณกลับไปทบทวนตัวเองดูว่าคุณเชื่อ มากพอหรือยัง โอเควันนี้รันก็มี สาระดีนะคะมาแบ่งปันกันแค่นี้นะคะหวังว่าทุกคน ฟังแล้วจะทำให้ทุกคนมีพลังขึ้นใจชื้นขึ้นมีความหวังมากขึ้นนะคะ แล้วทุกอย่างจะ เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าคุณฟังอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำ จงลงมือทำอย่างมีวินัยแล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ